และติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ นะครับมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับพระยุคน้ำว่าน สีสันวันนะจะออกน้ำตาลอมเหลืองนะครับ ก็ห่างหายไป นะครับหลายวันเนื่องจากนะครับผม ติดโควิดนะครับไม่ค่อยจะได้ลงพระเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะหายมานะครับก็ ก็เริ่ม นะครับ อาการก็ดีขึ้น นะครับก็เริ่มมาทำ คลิปให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษาธรรมชาติพระสมเด็จนะครับเนื้อผงปูนเปลือกหอยกัน นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้ก็มีพระใหม่นะครับ พระองค์นี้ก็ขอ โปรโมทให้เลยนะครับเป็นพระของ แฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ ต้องการที่จะ ปล่อยเช่าแบ่งเช่าบูชานะครับถือว่าเป็นพระแท้ที่สวยงามนะครับเพื่อนๆเป็นพระแท้ที่สวยงามนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการที่จะนะครับสนใจที่จะเช่าบูชานะครับ ราคาไม่แพงนะครับแค่หลักหมื่นต้นๆนะครับ เมื่อเข้าไปดูได้นะครับในช่องโพสต์ชุมชนของ ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมจะโพสต์ พระเอาไว้แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ไอ ดี ไลน์ ที่ติดต่อได้นะครับ เพื่อ ใครอยากจะเช่าหานะครับ ก็นัดดูองค์จริงได้นะครับเป็นพระแท้ทุกองค์นะครับวันนี้ พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็ มาเพื่อนๆนะครับดูธรรมชาติโดยรวมของเนื้อพระกันก่อนนะครับ ว่าธรรมชาติพระแท้เป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับซุ้มระฆังครอบนะครับ โยเอียงทางด้านขวามือเล็กน้อย นะครับ นั่งปางขัดสมาธิบนฐานสามชั้นนะครับ เอกลักษณ์เห็นไหมฮะหน้าตักหน้าแข้งจะเรียวเล็กนะครับในพิมพ์นี้ ฐาน เห็นไหมครับคมชัดสวยงามนะครับ พระค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพื่อนพระค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ มีลักษณะและรูปแบบการงอกของปูนดิบที่ชัดเจนนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับถือว่าพระนี่สวยมากนะครับองค์นี้พระนี่สวยนะครับนี่ผมปรับแสงนะครับที่จริงเนื้อ เพื่อนๆต้องจินตนาการนะครับผมจะบอกว่าเนื้อพระเนี่ยอาจจะอ่อนกว่านี้ไปสักนิดนึงนะครับ แต่เนื่องจากเมื่อเรานำมา ดูลักษณะกายภาพของเนื้อปูนนะครับเป็นรูปแบบการงอกของปูนดิบเนี่ยเราต้องเพิ่มแสงให้เข้มเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้เห็นจุดเล็กจุดน้อยนะครับรูปแบบการงอกเนี่ยนะครับที่ชัดเจนขึ้น เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติพระแท้ จะไม่หนีปูนดิบนะครับ พระที่มีอายุการสร้างมาเป็นหลักร้อยกว่าปีนะครับ เพื่อนดูในจุดกร่อนเห็นไหมครับจุดกร่อนบริเวณนี้ จะมีรูปแบบการงอกของเม็ดปูนที่ชัดเจนนะครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ จุดกร่อนในรอยปริ เห็นไหมครับ รูปแบบความเก่า นะครับ รูปแบบเหล่านี้ผมย้ำตลอดนะครับต้องใช้กลไกของกาลเวลานะครับถึงจะเปลี่ยนสภาพได้นะครับต้องเป็นร้อยปีนะครับแปดสิบปีขึ้นไปนะครับถึงจะก่อเกิดรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆดูนะครับในพระองค์นี้ดูง่าย เห็นไหมครับ ปูนดิบนี่งอกเยอะมาก เนี่ย เพื่อนดูนะครับเป็นเม็ดเป็น ผดเล็กๆเนี่ย อ่าและขอเสริมอีกนิดนึงนะครับเพื่อนเพื่อนๆที่ส่งนะครับพระมาช่องทาง Line นะครับ ผมก็ตอบกลับไปหลายคนนะครับว่าให้ถ่ายภาพให้คมชัดนะครับ ดูภาพองค์นี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆดูภาพองค์นี้เป็นตัวอย่าง บางคนท้ายถ่ายมาเนี่ยนะครับเมื่อผมนำมาขยายดูลักษณะของเนื้อเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเมื่อขยายมาจะเลือนลางเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณเอาโทรศัพท์ แล้วก็เอามือหนึ่งจับพระแล้วก็มาถ่ายนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ชัดนะครับ วิธีถ่ายที่ถูกต้องก็คือเพื่อนๆต้องนำพระของท่านนะครับวางไว้บนกระดาษ นะครับพื้นหลังเป็นสีแดงหรือสีขาวก็ได้นะครับ แล้วตั้งกล้องโทรศัพท์เนี่ยถ้าถ่ายโทรศัพท์ผมรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนต้องถ่ายโทรศัพท์นะครับตั้งกล้องโทรศัพท์ให้นิ่งนะครับห้ามจับ แล้วเข้าไปที่โหมดถ่ายภาพนะครับ ปรับหรือย่อขยายขึ้นมาเนี่ยนะครับให้อยู่ในลักษณะที่ว่า เป็นสีสันวรรณะเดิม เป็นลักษณะที่เราเห็นมวลสารเล็กๆนะครับเห็นเนื้อรายละเอียดโดยรวมได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็กดถ่ายลงไป นะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งด้านข้าง นะครับ ภาพนี้จะคมชัดกว่า เมื่อส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับผมก็จะพิจารณาได้ง่ายกว่าครับว่าพระองค์นั้นนะครับใหม่หรือเก่า นะครับแต่ถ้าเพื่อนถ่ายมานะครับเป็นฝ้าเป็นฟางนะครับย้อนแสงบ้าง เมื่อขยายขึ้นมามันหมองหมองบ้างนะครับก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าพระองค์นั้นใหม่หรือเก่านะครับ อาจจะเป็นพระแท้เนี่ยเพื่อนๆคิดดูนะครับ รายละเอียดของพระสมเด็จเนี่ยนะครับธรรมชาติความเก่าลักษณะ ความเก่านะครับ ชี้วัดกันตรงไหนล่ะครับ <coughs> ชี้วัดกันรูปแบบการงอกของปูนดิบเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเป็นลักษณะอะไรครับเป็นเม็ดเป็นผดเล็กๆเป็นตุ่มนะครับเป็นเส้นเป็นไข่ไข่ใหญ่ๆนะครับ แล้วถ้าเราไม่ถ่ายภาพไม่คมชัดผมบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะพิจารณาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ส่งพระมานะครับพยายามถ่ายภาพให้คมชัดนะครับ เราก็จะสามารถที่จะดูได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับมาดูต่อ พระองค์นี้เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูระดับพื้นผิวนะครับ ความหดเหี่ยวอย่างที่ผมบอกตลอดนะครับเนื้อปูนสร้างใหม่นะครับมีความชื้นมีน้ำมันมีน้ำนะครับมีน้ำว่าน เมื่อผ่านกาลเวลานะครับนับถึงปัจจุบันก็เกือบจะสองร้อยปีแล้วนะครับ รูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นงอกต้องก่อเกิดนะครับในเนื้อผงปูนพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับทุกองค์ ต้องงอกทุกองค์นะครับถ้าว่าไม่มีรูปแบบการงอก เนี่ยนะครับรูปแบบการงอกในจุดกร่อนนะครับรอยเหี่ยวรูปแบบความเหี่ยวความย่นนะครับการงอกของปูนดิบแสดงว่าพระองค์นั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มี รูปแบบการก่อเกิดเหล่านี้นะครับ เขาแสดงว่าเป็นพระใหม่ นะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับพระแท้ที่ดูง่ายนี่ชัดเจนนะครับ ส่องไป ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ รูปแบบความเก่าลักษณะการงอกที่ชัดเจนนะครับของเนื้อพระ แล้วเนื้อพระยุคต้นๆนี้ก็จะหยาบนะครับหยาบ เห็นเพื่อนดูสิครับเนื้อนี่เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนหยาบๆเห็นไหมครับงอกชัดเจน มวลสารนี้ก็เยอะนะครับเห็นไหมครับ มวลสารเนี่ยเป็นเพียงเรื่องรองนะครับเพื่อนๆต้องดูธรรมชาติความเก่าของปูนเป็นหลักนะครับ มีปูนสุกก็มีปูนดิบเห็นไหมครับคละกันไป นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับรูปแบบการงอกเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาแล้วก็พิจารณานะครับจำลักษณะรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ นะครับรูปแบบความเก่าเนี่ยนะครับก็คือลักษณะการงอกของปูนนั่นเองนะครับปูนที่สร้างใหม่พระที่ทำใหม่เนี่ยนะครับห้าหกสิบปีจะไม่มีรูปแบบการงอกหรอกนะครับ พระพระใหม่เนี่ย ห้าหก ห้าสิบปีหกสิบปีเนี่ยนะครับ รูปแบบการงอกเนี่ยแทบจะไม่ก่อเกิดเลยนะครับ ลักษณะการงอกเหล่านี้ของปูนดิบเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่แปดสิบปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเห็นเป็นกระจุกเป็นกระแจะบ้างนะครับ แต่จะไม่เทียบเท่ากับพระที่มีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับจะไม่เทียบเท่ากับพระยุคต้นนะครับ พระยุคต้นเนี่ยจะงอกเยอะกว่าในรอยปริในรอยกร่อนนะครับ จะมีรูปแบบการงอกของเม็ดปูนที่ชัดเจนกว่านะครับพูดง่ายๆว่าสร้างนานกว่าธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของเนื้อปูนก็ไปไกลกว่านะครับ ถ้าเราเนี่ย นะครับ ศึกษาด้วยรูปแบบหลักวิทยาศาสตร์นะครับธรรมชาติวิทยาการเปลี่ยนสภาพนะครับการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อผงปูน เราก็จะเข้าใจนะครับว่าธรรมชาติความเก่าของพระแท้เป็นยังไงนะครับ อของเก๊เป็นยังไง เพื่อนๆก็จะไม่หลงประเด็นนะครับ <coughs> ถ้าศึกษาตามรูปแบบที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันไม่ยาก นะครับไม่ยากเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆทำความเข้าใจเนี่ย เราต้องมองข้ามตำหนิไปก่อนนะครับเรามองข้ามตำหนิไปเลยนะครับไอ้ตรงไหนที่เขาชี้เป็นตำหนิเป็นกฎเกณฑ์อย่าไปใส่ใจนะครับ ให้ดูที่รูปแบบการงอกของเนื้อปูนเนี่ยเป็นหลัก ถ้าเพื่อนๆไปมุ่งเน้นตำหนิเนี่ยผมบอกเลยว่าดูพระไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาพระเครื่องนะครับไม่ว่าพระอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องรู้ นะครับวาระการสร้างนะครับอายุการสร้างพระนะครับ พระชุดนี้องค์นี้นะครับมีอายุการสร้างมากี่ปีแล้วนะครับเราต้องศึกษาด้วย นะครับมวลสารมวลสารหลักคืออะไรนะครับ ดินปูนนะครับผง ก็แล้วแต่แยกๆกันไปนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังมวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ได้จากเปลือกหอยเนี่ยได้จากสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นเปลือกหอยหลายๆชนิด นะครับนำมาเผาไฟแล้วก็ตำนะครับให้ละเอียด อาจจะ หยาบบ้างละเอียดบ้างก็คละกันไปนะครับเพราะว่าเขาตำมือไม่ได้ใช้เครื่องบดเหมือนปัจจุบันนะครับสมัยโบราณ นะครับ เนื้อพระยุคต้นๆเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะออกมาหยาบนะครับ หยาบ เพื่อนดูสิครับเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับหยาบๆนะครับ แต่ส่วนรูปแบบการงอกจะแตกต่างกับจากเนื้อหยาบนะครับเพื่อนดูให้ดีนะครับ รูปแบบการงอกก็จะเป็นเม็ดเป็นผดนะครับเป็นตุ่มๆไข่ๆใหญ่ๆเนี่ยนี่คือรูปแบบการงอกของปูนดิบนะครับ จะแยกตัวชัดเจนนะครับจากเนื้อปูนที่หยาบ เห็นเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดเป็นผดๆเนี่ย นี่คือรูปแบบการงอกของปูนดิบนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้ก่อเกิดในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าพระองค์นั้นแท้แน่นอน นะครับหลักการพิจารณาเนี่ย แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ารูปแบบเหล่านี้อย่างที่ผมกล่าวตลอดนะครับว่าไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้ นะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำเก๊ได้นะครับใครจะมานั่งตกแต่งได้ล่ะครับ รูปแบบการงอกเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มันไม่ได้เป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับ รูปแบบการงอกของปูนดิบเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเส้นเป็นไขเป็นใยเป็นตุ่มในจุดกงจุดกลอนต่างๆเนี่ยเพื่อนดูนะครับ ไม่ได้เป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่สามารถที่จะไปตกแต่งหรือกำหนดมันได้นะครับว่าต้องเกิดตรงนั้นต้องงอกตรงนี้นะครับแต่ละจุดแต่ละที่ของพระแต่ละองค์นี่ก็จะงอกไม่ซ้ำกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกนะครับว่าไอเซียนเก้ทั้งหลายที่มันทำของเก้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ <coughs> เราก็ต้องศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับเป็น หลักสากลที่สุดแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ สากลนิยมเนี่ยแน่นอนนะครับหลักวิทยาศาสตร์ไม่หลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ ไม่หลอกลวงต้มตุ๋นเหมือนพิมพ์กับตำหนินะครับพิมพ์ต้องตรงตำหนิต้องถูกนะครับ ตามไอ้พวกสมาคมจันไรทั้งหลายนะครับก็บูชาของเก๊ไปเถอะนะครับ บางคนดูพระเป็นนะครับแต่ไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับ <coughs> ไม่แน่ใจ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ อ่าเพราะสมเด็จพระสมเด็จมีราคาแพงนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมลองศึกษาให้ดีนะครับพระสมเด็จนี่สร้างไว้เยอะนะครับสร้างไว้เยอะมาก นะครับเพราะว่าเป็นอารามหลวงเป็นผู้สร้างนะครับสร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับมีกำลังทุนมีกำลังสร้างนะครับในยุคนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดหามวลสารอะไรแล้วแต่นะครับการทำพิมพ์ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเป็นวัดระฆังเป็นอารามหลวงนะครับ เป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้นการสร้างพระครั้งละเยอะๆเนี่ย ไม่ยากเลยนะครับ สร้างได้ง่ายมาก ทำไมพระสมเด็จถึงมีเยอะล่ะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะได้ครอบครองของแท้ที่จะได้บูชาของแท้นะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ พระองค์นี้ก็ เป็นพระของเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ของผมนะครับ เขา ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับที่ติดตามรับชมกัน มายาวนานนะครับที่จริงช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมเปิด นะครับ มาหลายปีแล้วนะครับแต่เนื่องจากถูกร้องเรียนก็เลยปิดช่องไปนะครับก็ไอ้พวกสมาคมจันไรนี่แหละครับมันยื่นร้องร้องเรียนนะครับ ไปเสียสีมันว่าอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เสียสีใครนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วนะครับ ผมแค่เปรียบเปรยให้ฟังนะครับไม่มีสิทธิ์มาฟ้องมาร้องเรียนอะไรผมนะครับ แค่ยกตัวอย่างนะครับกล่าวอ้างความเป็นจริงที่มันโกหกกันยังไงหลอกลวงยังไงนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ และรูปแบบนะครับการดูพระเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ชี้ชัดได้นะครับอธิบายได้นะครับชัดเจนที่สุดนะครับการศึกษาตามแนวทางด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็คือรูปแบบการงอกของปูนสุกและปูนดิบนะครับ เนื้อปูนเก่านะครับ สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีต้องมีผุมีพรุนมีกร่อนนะครับมีเหี่ยวย่นแล้วก็งอกนะครับนี่คือชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ จะแตกต่างกันที่สีสันวรรณะพระองค์นั้นนะครับจะสีแดงสีน้ำตาลสีขาวก็แล้วแต่นะครับ แต่ใจหลักสำคัญเนี่ยจะเกิดรูปแบบเหมือนกันหมดนะครับถ้าเป็นพระที่สร้างใน ยุคสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับ นับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปหลังจากท่านมรณภาพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นั่นเองนะครับ ก็ขอฝากพระองค์นี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับไปชมด้านหลังก่อน เพื่อนดูนะครับด้านหลังนี้ก็จะหยาบเห็นไหมครับ เนื้อนี่หยาบ เห็นไหมครับหินสีเขียวก็มีนะครับทำไมเขาจะไม่ใส่ของแท้นะครับมีของเก๊ก็ใส่นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับของเก๊ก็ใส่เลียนแบบเหมือนกัน นะครับมวลสารเนี่ยเห็นไหมครับจำพวกชิ้นว่าน เห็นเพื่อนดูดิครับ เห็นไหมครับเม็ดข้าวสุกข้าวสารสีขาวเม็ดพงเม็ดผงเนี่ยนะครับ เนี่ยนี่เม็ดมวลสารนะครับเม็ดมวลสาร ถ้าเป็นลักษณะการงอกของปูนดิบเนี่ยเนี่ยเพื่อนดูนะครับจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ จะแยกตัวจากมวลสารชัดเจนนะครับลักษณะการงอกเนี่ย จะแยกตัวจากมวลสารนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับนี่คือรูปแบบการงอกนะครับเห็นไหมครับจะเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับ แต่ลักษณะของ เม็ดมวลสารไหมครับจะเป็นเม็ดก้อนๆจะแยกตัวชัดเจนนะครับ แยกตัวให้เราพิจารณาได้ เห็นชัดนะครับว่ามวลสารเป็นแบบไหนนะครับรูปแบบการงอกเป็นแบบไหนในพระแท้นะครับ พระองค์นี้ ก็เป็นพระของเพื่อนๆทางบ้านนะครับที่ต้องการที่จะแบ่งเช่าบูชานะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับได้ดูคลิปนี้ได้เห็นพระองค์นี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับในช่องโพสต์ชุมชนนะครับ ของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เข้าไปที่ช่องนะครับเสิร์ชเข้าไปที่ช่องนะครับการศึกษาพระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่หน้าโพสต์นะครับหน้าโพสต์ของช่องชุมชนนะครับผมก็จะลงพระเอาไว้นะครับเยอะๆหลากหลายแม่พิมพ์นะครับ พระเนื้อผงพระ เนื้อดินนะครับที่เพื่อนๆทางบ้านส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับนำมาโปรโมทให้นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ผมแค่เป็น คนกลางให้นะครับเป็นคนนำเสนอให้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนพระที่เปิดนะครับผมก็จะลงราคาไว้ให้นะครับก็ตามนโยบายของช่องนะครับ ไม่เปิดเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ถ้าเปิดเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะปล่อยได้มันยากนะครับ ยาก ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีเหมือนกันนะครับที่ปล่อยได้นะครับแต่ต้องเป็นพระที่สวยแล้วก็อยู่ในแม่พิมพ์ของท่านอาจารย์เตรียมพวายด้วยนะครับบางคนก็ถึงจะชอบนะครับแล้วก็ แต่ใจหลักสำคัญทั้งหมดก็ต้องเป็นพระแท้นะครับเนี่ยเหมือนพระองค์นี้นะครับราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปโพสต์ไว้ให้นะครับในช่องโพสต์ชุมชนของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมบอกเลยว่า พระชุดนี้นะครับของ เพื่อนคนนี้นะครับ เป็นพระเก่าเก็บของ บรรพบุรุษเขานะครับเขามีพระสวยเยอะมากนะครับพระนี่สวยแล้วก็ดูง่ายด้วยนะครับเพื่อนเข้าไปดูได้นะครับผมจะลงไว้ให้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเก็บไว้เถอะมีอนาคตแน่นอนนะครับ เนี่ยพระองค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับ สวยงามเพื่อนๆดูนะครับมวลสารชัดเจนนะครับรูปแบบการงอกของปูนสุกและปูนดิบนี่ชัดเจนนะครับปูนสุกอาจจะเกิดน้อยแต่ปูนดิบนี่งอกเยอะนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชม นะครับ ในวันนี้ใจหลักสำคัญนะครับเพื่อนจำผมไว้เลยนะครับหลักการดูพระเนื้อผงเนี่ย นะครับ พระวัดระฆังยุคต้นเนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะหยาบนะครับ <coughs> แต่ที่ละเอียดก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะหยาบทั้งหมดนะครับ พูดง่ายๆว่าการสร้างพระเนี่ยเพื่อนต้องทำความเข้าใจนะครับเมื่อพระสร้างเยอะนะครับ การปั้นเนื้อปั้นเนื้อปูนเนี่ยนะครับถ้าเราปั้นเนื้อเข้ากันดีเนี่ย นะครับการเกาะยึดตัวอนุภาคของเนื้อปูนผสมในสัดส่วนของมวลสารน้ำน้ำน้ำมันเนี่ยนะครับ ถ้าเราปั้นดีเนี่ย นะครับความละเอียดก็จะสวยงามก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเนื้อปูนหยาบปั้นหยาบด้วยนะครับ ความละเอียดความสวยงามนะครับการเกาะประสานตัวของเนื้อปูนก็จะทำได้เกิดน้อยพระองค์นั้นก็จะดูหยาบๆไปนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับแต่โดยรวมทั้งหมดนะครับก็ต้องดูที่รูปแบบการงอกนะครับของปูนดิบ นะครับถึงจะบ่งบอกว่าพระองค์นั้นจะแท้จะเกได้นะครับเพื่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากแฟนๆเครื่องทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าสนใจ อยากจะเช่าพระองค์นี้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับในช่องโพสต์ชุมชนนะครับผมจะลงเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้ นะครับถ้าเพื่อนอยากได้พระแท้นะครับไปบูชาเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่า จะไม่ผิดหวังนะครับเป็นพระแท้ที่สามารถที่จะ อธิบายได้เลยนะครับว่ารูปแบบความเก่าเป็นยังไงนะครับและก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับในช่องโพสต์ชุมชนสำหรับวันนี้ก็กลับสวัสดีครับ